สวัสดีครับ เช้านี้ที่เติมฮักฟาร์มครับ วันนี้พาทุกท่านมาสะสมอาหารองุ่นกันครับ เพื่อ เลี้ยงกิ่งเคียนให้เขาพร้อมที่จะ ให้ผลผลิตเราครับ ไปดูกันเลยครับ หลังจากที่กิ่งเขาก็ เปลี่ยนจากนี่ฮะ สีเขียวนะครับนี่เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับ พอเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เราก็จะเริ่มสะสมอาหารเขานะครับ เพื่อเอาผลผลิตนะครับ ครับสำหรับปุ๋ยที่ให้วันนี้นะครับ จะเป็น เทคนิคการสะสมอาหารในแบบของเติมฮักฟาร์มนะครับ จะมี สูตร สิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด นะครับหนึ่งช้อนแกง ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ หนึ่งช้อนแกงนะครับ แคลเซียมโบรอนครับ หนึ่งช้อนแกงแล้วก็สลายนะครับหนึ่งช้อนแกงนะครับ ทุกอย่างละลายน้ำนะครับ แล้วก็ลดให้ทางดินนะครับไปให้กันเลยครับ ไปให้กันเลยครับวิธีให้ก็ลดบริเวณห่างจากโคนต้นหน่อยนะครับลดไปเลยครับ ไปเลย ไปเร็วๆนะครับ ติดผลเยอะๆนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยแล้วอย่าลืม รดน้ำตามด้วยนะครับ